สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับผมใน วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายนะฮะของอาจารย์บิ๊กแล้วนะครับผมที่จะสอนเป็นในรูปแบบของ self learning นะครับผม ซึ่งในหัวข้อในวันนี้ฮะอันที่จริงแล้วเนี่ยเมื่อเราเรียงตามไทม์ไลน์เนี่ยฮะจะเห็นว่า หัวข้อในวันเนี้ยมันน่าจะเป็นในช่วงต้นๆเนาะก็คือหัวข้อก็คือจักรวรรดิไบเซนไทน์แล้วก็การล่มสลายของจักรวรรดิไบเซนไทน์นะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นช่วงระยะเวลา period ที่ค่อนข้างยาวนานประมาณ 1,000 ปีนะครับผมที่มันเกิดความรุ่งเรืองนะฮะของอาณาจักรไบเซนไทน์หรือที่เรารู้จักกันในนามของโรมันตะวันออกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางเนื้อหาบาง story นะฮะบาง topic บาง content อะไรที่จะ สอนในวันนี้มันก็จะมีความ overlap มีความคาบเกี่ยวกับ เนื้อหาในช่วงก่อนๆที่อาจารย์สอนไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเปอร์เซียอิสลามนะครับผมเรื่องของสงครามครูเสดอะไรต่างๆเนาะก็จะพยายาม skip นะฮะในส่วนนั้นๆออกไปฮะแต่ก็จะพยายามที่จะพูดถึงความเชื่อมโยงระหว่างกันและกันเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เรียนในหัวข้อของยุโรปยุคกลางแล้วใช่ปะฮะวันนี้ก็จะได้มาเห็นภาพในส่วนของไบเซนไทน์นะฮะหรือว่าจักรวรรดิโรมันตะวันออกที่มีความเจริญรุ่งเรืองที่สุดในยุโรปนะฮะในช่วงของยุคกลางหรือว่า Medieval Age นะครับผมอย่างที่ทราบกันฮะว่าในสมัยยุคกลางใช่ปะฮะจักรวรรดิส่วนใหญ่ที่เป็นอยู่ในโซนของยุโรปตะวันตกพวก ฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมันอังกฤษต่างๆนะฮะ ก็จะเป็นเข้าสู่ในยุคที่มีความรุ่งเรืองทางด้านศาสนานะครับผมศาสนาคริสต์มีการขยายตัวค่อนข้างอย่างรวดเร็วแล้วก็กลายเป็นศาสนาจักรก็คือ ศาสนาคริสต์นะฮะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปกครองเรื่องของระบบเศรษฐกิจต่างๆที่มีการปกครองแบบฟิวดัลหรือว่าศักดินาสวามิภักดิ์นะครับผมรวมถึงอิทธิพลของโป๊ปอิทธิพลของสถาบันทางศาสนาที่เข้ามามีบทบาทต่อวิถีชีวิตของคนค่อนข้างมากในสมัยยุคกลางนะฮะ หันไปในโลกของโรมันตะวันออกนะฮะโรมันตะวันออกศูนย์กลางก็อยู่ที่กรุงอิสตันบูลในปัจจุบันนะฮะหรือว่าภาพด้านหลังก็คือกรุงคอนสแตนติโนเปิลที่อาจารย์พูดบ่อยๆนั่นเองนะฮะปัจจุบันอยู่ใน กรุงอิสตันบูลนะฮะประเทศตุรกีนั่นเองนะฮะถือว่าเป็นอาณาจักรโรมันตะวันออกที่มีความรุ่งเรืองมากในยุโรปณขณะนั้นนะครับผมเราก็ไปดูกันเนาะซึ่งปัจจุบันนะฮะ อาณาจักร ของโรมันตะวันออกเนี่ยฮะมันก็ได้กลายเป็นประเทศที่ชื่อว่าตุรกีนะครับผมซึ่งก่อนที่จะเป็นประเทศตุรกีเนี่ยมันก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นจักรวรรดิที่ชื่อออตโตมันนะฮะและตัวจักรวรรดิออตโตมันเองนะก็เป็นกลุ่มของชาวเติร์กนะฮะที่สามารถเอากองทัพเข้ามาตีกรุงคอนสแตนติโนเปิลแต่ในปี 1453 เข้าสู่ เขาเรียกว่าไงฮะยุค การสิ้นสุดของอาณาจักรโรมันหรือว่าขอโทษฮะ อาณาจักรยุคกลางณขณะนั้นก็คือ 1453 ซึ่งเป็นปีเดียวกับการล่มสลายหรือว่าการสิ้นสุดของสงครามร้อยปีระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสฮะนักประวัติศาสตร์ก็เลยใช้ปีเนี่ยฮะ1453ฮะเป็นปี สิ้นสุด ยุคกลางนั่นเองนะครับผมโอเคโดยประมาณนี้นะฮะเป็นภาพคร่าวๆเนาะโอเคฮะไปต่ออันนี้ก็จะเป็น outline คร่าวๆอาจารย์จะพูดถึงลักษณะ สภาพสังคมแล้วก็ความเป็นอาณาจักรโรมันตะวันออกอย่างคร่าวๆนะฮะแล้วก็จะปนไปด้วยของไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์เล็กน้อยนะฮะซึ่งพวกเราก็น่าจะเรียนกันมาแล้วฮะความเกี่ยวข้องกับเปอร์เซีย สงครามครูเสดอะไรต่างๆนะฮะการที่อิสลามใหม่มีอิทธิพลเหนือเปอร์เซียมันก็ส่งผลยังไงต่อ อาณาจักร โรมันตะวันออกโดยประมาณนี้นะครับผม โอเคเนาะฮะสังคมของไบเซนไทน์นะฮะหรือว่า นะฮะอาณาจักรโรมันตะวันออกฮะโดยส่วนใหญ่ฮะจะได้รับอิทธิพลมาจากกรีกนะครับผมซึ่งเป็นกรีกเฮเลนิสติกนะครับผม พูดง่ายๆก็คือว่านะฮะในโซนของ โรมันตะวันตกที่มันเป็นพื้นที่ที่เป็นยุคกลางนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นชาวโรมันใช่ปะโรมันศูนย์กลางก็อยู่ที่อิตาลีนะครับผม ส่วน ในแถบไบเซนไทน์ส่วนใหญ่นะฮะจะเป็นชาวกรีกเนาะเพราะว่าพื้นที่แถบนี้มันจะอยู่ในโซนของยุโรปตะวันออกถ้าเราดูในแผนที่นะฮะตุรกีมาซิโดเนียโรมาเนียแล้วก็กรีซนะฮะก็จะอยู่ในพื้นที่ area เดียวกันเนาะเขาเรียกว่าแถบยุโรปตะวันออกแล้วก็แถบคาบสมุทรที่ชื่อบอลข่านนะครับผมแถบนี้จะเป็นชาวกรีกซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วอิทธิพลของไบเซนไทน์หรือว่าวัฒนธรรมอะไรต่างๆได้รับมาจากพวกกรีกเฮเลนิสติกนะครับผมซึ่งจะแต่มีความแตกต่างจากชาวโรมันนะครับผมอย่างเช่นกรีกเฮเลนิสติกแตกต่างยังไงเราก็จะเคยได้ยินในเรื่องของ เป็นพื้นฐานองค์ปรัชญาในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆใช่ปะฮะของกรีกนะครับผม โดยประมาณนี้นะครับผมมีการแบ่งชนชั้นวรรณะอย่างชัดเจนตั้งแต่เกิดนะครับผมได้แต่ upper class middle class แล้วก็ lower class นะครับผมโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้อาชีพและก็ฐานะทางเศรษฐกิจนะฮะเป็นตัวแบ่งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะพิเศษของไบเซนไทน์เนาะ นะครับผมเนี่ยแหละฮะ upper class นะฮะก็จะเป็นพวก คนที่มีความ wealthy นะฮะหรือว่ามีความมั่งคั่งนะครับผม รวมถึงเป็นพวกทำงานเป็นพวกข้าราชการหรือว่าเป็นพนักงานของรัฐนะครับเป็นทหาร ต่างๆแล้วก็เป็นเจ้าของที่ดินขนาดใหญ่นะครับผมอันนี้ก็คือ ชนชั้น upper class ของ ไบเซนไทน์นะฮะ middle class นะฮะชนชั้นกลางก็เป็นพวกพ่อค้านะครับผม พ่อค้าต่างๆคนที่ถือของที่ดินในระดับตอนปานกลางนะครับผมส่วนในระดับของ lower class นะฮะ lower class ก็จะเป็น คนที่ยากจนหน่อยนะฮะเป็นชาวบ้านหรือว่าเป็นคนธรรมดาเป็นเกษตรกรทั่วๆไป นะครับผมโดยประมาณนี้แล้วก็คนที่ เหมือนเป็นทาสติดที่ดินนะครับผมเขาว่า clergy นะครับผมโดยประมาณนี้คือส่วนใหญ่จะเห็นได้ว่าสังคมแบบไบเซนไทน์ก็คือการ วัด ชนชั้นผ่านในรูปแบบของเศรษฐกิจซึ่งค่อนข้างจะแตกต่างนะฮะกับ โซนของ อะไรวะ ยุคกลางนะฮะในลักษณะของฟิวดัลเนาะมันก็จะมีความละเอียดมากไปกว่านั้นนะฮะเรื่องถึงบทบาทอะไรต่างๆของแต่ละชนชั้นที่เกิดขึ้นนะครับผม โอเคฮะคร่าวๆเนาะทีนี้ฮะย้อนกลับไปนะฮะก็ประมาณช่วงปี500กว่าๆนะฮะที่อาจารย์เคยสอนว่าเฮ้ยมันเป็นสงครามใช่ปะว่า สาเหตุที่เปอร์เซียนะฮะมันแพ้ให้แก่อาหรับในช่วงระยะเวลาตอนหลังทำให้เปอร์เซียเนี่ยต้องหันไปนับถือศาสนาอิสลามเพราะว่าเปอร์เซียในช่วงนั้นทำสงครามกับไบเซนไทน์อยู่ นะฮะ เลยทำให้แบบว่าโอเคในช่วงนั้นก็เลยมีช่วง period ของการลุกรานของเปอร์เซียเนาะที่มีการทำสงครามกันนะฮะหลังจากที่กษัตริย์ที่ชื่อจัสติเนียนนะฮะจัสติเนียนคือใครจัสติเนียนก็คือเป็นกษัตริย์ในของไบเซนไทน์ฮะที่ค่อนข้างถือว่ามีบทบาทความสำคัญในเรื่องของการตรากฎหมายพระเจ้าจัสติเนียนนะฮะซึ่งอาจารย์ก็น่าจะสอนไปแล้วนะครับผมหรือว่าเป็นจักรพรรดิเป็นมหาราชเป็น The Great ที่สำคัญของสมัยของไบเซนไทน์ในประมาณช่วงปี500กว่าๆในช่วงนั้นนะครับผม หลังจากที่จัสติเนียนสวรรคตฮะก็มีกษัตริย์ปกครองถึง6คนนะฮะหลังจากนั้นฮะก็เริ่มมีการทำสงครามระหว่างเปอร์เซียกับไบเซนไทน์ขึ้นเพราะว่าเปอร์เซียก็อยากจะขยายอิทธิพลของเปอร์เซียฮะไปยังในพื้นที่แถบยุโรปก็เลยมีการทำสงครามปะทะกับไบเซนไทน์ค่อนข้างบ่อยเนื่องจากมี area มีอาณาเขตที่ติดกันนะครับผม นะฮะ เปอร์เซียฮะก็จะค่อนข้างรุกรานไบเซนไทน์ค่อนข้างบ่อยนะฮะมันก็จะต้องมีการผลัดเปลี่ยน ได้คืนหรือว่ายึดดินแดนไปบางส่วนนะไม่ว่าจะเป็นในแถบของเอเชียตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าแถบของอาหรับที่อาจารย์เคยพูดถึงแล้วที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการเข้าสู่ทะเลแดงหรือว่าบริเวณของคลองสุเอซนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเยรูซาเล็มซีเรียปาเลสไตน์และก็อียิปต์แถบนั้นนะฮะเพราะว่าพื้นที่แถบนี้เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างสำคัญนะฮะไบเซนไทน์บางช่วงปกครองบางทีเปอร์เซียปกครองแย่งกันไปแย่งกันมานะครับผมโดยประมาณนี้ นะฮะผมอันนี้ก็จะเป็นแผนที่ไบเซนไทน์ช่วงปี600น่าจะเห็นได้ว่าอิทธิพลของบริเวณของคลองสุเอซและทะเลแดงอียิปต์แล้วก็แถบอาหรับนะเอเชียตะวันตกเฉียงใต้แถบเยรูซาเล็มแถบนี้นะฮะ ในประมาณช่วงปี600นะฮะหลังจากนั้นอิทธิพลของเปอร์เซียก็เริ่มขยายแล้วก็ทำสงครามกันมากขึ้นนะครับผม ก็เป็นการทำสงครามระหว่างจักรวรรดิไบเซนไทน์กับจักรวรรดิซัสซาเนียนนะฮะซึ่งเป็นจักรวรรดิสุดท้ายของเปอร์เซียที่นับถือศาสนาโซโรเอสเตอร์นะฮะก่อนที่จะกลายเป็นศาสนาอิสลามในระยะเวลาต่อมานะฮะที่อาจารย์เคยพูดไปแล้วนะครับผมนี่แหละฮะสีเขียวก็คือ area ของไบเซนไทน์ฮะไบเซนไทน์สาเหตุที่เจริญรุ่งเรืองได้ในช่วงประมาณปี600กว่าเนี่ยเพราะว่าเขาครองพื้นที่บริเวณคลองสุเอซแล้วก็อียิปต์นะครับผม ตรงบริเวณนี้ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากอาจารย์พูดหลายครั้งมากนะในจุดนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็พื้นที่ของแถบเยรูซาเล็มแถบนี้ฮะมันก็เป็นการเชื่อมต่อเดินทางจากยุโรปนะฮะ จะไปทางเอเชียนะครับผมประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเปอร์เซียก็เลยอยากได้พื้นที่แถบนี้นะฮะเพื่อที่จะเป็นเจ้าของ อิทธิพลในเรื่องของการท่าการเรือแล้วก็เศรษฐกิจในแถบตะวันตกณขณะนั้นนะฮะ โอเคผลของสงครามมันก็ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งอะไรต่างๆมากมายเนาะนะครับผมโดยประมาณนี้นะครับผม โอเคในขณะเดียวกันเมื่อทำสงครามกันบ่อยๆทีเนี่ยในช่วงนั้นก็เปอร์เซียก็ถูกมือที่3เข้ามารุกรานก็คือชาวอาหรับนะครับประมาณปี620นะที่อาจารย์เคยบอกว่าหลังจากการเกิดขึ้นของศาสนาอิสลามใช่ปะฮะเกิดจักรวรรดิกาลิบนะฮะขึ้นต่างๆก็เริ่มมีการเอากองทัพนะครับผมเข้าไปรุกรานพื้นที่ที่อยู่ทางตอนเหนือก็คือเปอร์เซียก็เลยกลายเป็นสงครามอาหรับเปอร์เซียในเวลาต่อมานะฮะ <coughs> เป็นภาพของการรุกรานโดยมุสลิมชาวอาหรับในระยะเวลาต่อมานะครับผมโอเค632ฮะมุสลิมจากอาระเบียนะฮะเริ่มรุกรานทั้งเปอร์เซียและไบเซนไทน์นะมีการทำสงครามเกิดขึ้นนะครับผม สามารถยึดเมืองดามัสกัสจอร์แดนนะฮะซีเรียเยรูซาเล็มได้ในระยะเวลาต่อมานะครับผมอิทธิพลของอาหรับขยายตัวเร็วมากนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์เคยพูดถึงแล้วนะครับผมแต่การรุกรานโดยอาหรับเนี่ยมันยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะฮะจนสามารถยึดไบเซนไทน์และทำให้กรุงคอนสแตนติโนเปิลล่มสลายได้ในปี 1453 นะฮะก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 700 ปีนะครับผมเนื่องจากไม่สามารถเอากองทัพนะฮะไปทำลายกำแพงหนาๆของคอนสแตนติโนเปิลได้หรือว่าที่ชื่อกำแพงทีโอดิเซียนนั่นเองนะครับผม นะ เดี๋ยวนะอันนี้ก็จะเป็น <coughs> area ที่อาจารย์พูดถึงเนาะที่จะเป็น area ของ แหล่ง ชัยภูมิที่สำคัญนะฮะที่มีความเข้มข้นในการทำสงคราม ค่อนข้างมากตั้งแต่อดีตนะปัจจุบันก็ยังมีนะฮะในนามของพวกกลุ่มไอซิสต่างๆเนาะ <coughs> นะฮะ โอเคฮะซึ่งในเรื่องของการทำสงครามระหว่างอาหรับกับไบเซนไทน์มันก็จะมีเทคโนโลยีอย่างหนึ่งฮะที่ทางไบเซนไทน์ใช้นะฮะในการทำสงครามกับอาหรับก็คือเขาเรียกไฟนะไฟกรีกนะครับผม เป็นนวัตกรรมณขณะนั้นในการทำสงครามนะ <laughs> ครับผมที่เกิดขึ้นเนาะโอเค นะฮะ อันนี้จะผ่านไปนะเพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องที่ overlap นะฮะอาจารย์ก็จะไม่อยากพูดมากเท่าที่ควรเนาะ นะครับผม นะฮะ อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่า สิ่งสำคัญที่ทำให้ไบเซนไทน์ไม่ล่มสลายและก็คอนสแตนติโนเปิลไม่ถูกตีโดยกลุ่มชาวอาหรับนะฮะก็เพราะว่าการที่ไม่สามารถทำลายกำแพงที่ชื่อทีโอดิเชียนได้นะครับผมเป็นกำแพงใหญ่มากนะครับผมที่ ป้องกันกรุงคอนสแตนติโนเปิลนะครับผมณขณะนั้นนะฮะมันเกิดการล้อมกรุงหลายครั้งประมาณ 2-3 ครั้งนะครับผม นะฮะอันนี้ก็จะเป็นภาพในปัจจุบันเนาะ ที่ยังคงหลงเหลือนะฮะซากกำแพงนะฮะที่อิสตันบูลตุรกีนะครับผมอันนี้น่าจะ reconstruct มาเพิ่มแล้วล่ะนะฮะไม่น่าจะเป็นทรงนี้ตั้งแต่แรกนะครับผมน่าจะฟื้นฟู <laughs> อะไรมาเพิ่มขึ้นนะฮะสร้างกำแพงเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันเคยโดนตีแตกนะฮะประมาณปี 1453 เนาะโดยชาวออตโตมันเติร์กนั่นเองนะฮะ ชื่อกำแพงทีโอดิเชียนนะฮะที่คอนสแตนติโนเปิลนะครับผม นี่ก็จะเป็นภาพแผนที่นะฮะ กองเรืออาหรับที่เข้าล้อมกรุงคอนสแตนติโนเปิลนะฮะแบบนี้เลยฮะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะชัยภูมิของคอนสแตนติโนเปิลเนาะก็จะเป็นเมืองท่านะฮะที่ใหญ่นะฮะมีประชากรเยอะนะครับผมแต่ในขณะเดียวกันก็จะอยู่ในพื้นที่ของกระแสลมแรงนะครับผมสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไม่สามารถที่จะล้อมกรุงอะไรได้นะเพราะว่า กองเรือมันก็อับปางไปส่วนหนึ่งนะมันอยู่ในพื้นที่บริเวณที่ อยู่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะแล้วก็ทางบนเป็นทะเลดำนะฮะ มันก็เลยทำให้แบบว่าเป็นอยู่ในช่วง location ที่มีกระแสลมแรงแล้วก็มีกระแสน้ำที่ค่อนข้างไหลแรงอยู่เช่นกันนะครับ <coughs> นะฮะ เลยทำให้ชาวอาหรับแพ้ไปนะครับผมสาเหตุก็คือว่าไม่สามารถทำลายกำแพงได้แล้วก็สภาพอากาศอยู่ระหว่างฤดูหนาวที่มีหมอกลง นะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคนะ ก็เลยเกิดการล้อมครั้งที่2ครับในประมาณปี700นะฮะ การล้อมคอนสแตนติโนเปิลนะปี700นะครับผมในช่วงนั้นนะครับผม นะเป็นการต่อสู้ระหว่างไบเซนไทน์นะฮะบัลแกเรียและก็อุมัยยะนะฮะตอนนั้นไบเซนไทน์ไปขอความช่วยเหลือจากจักรวรรดิที่อยู่ทางทิศเหนือของตุรกีก็คือบัลแกเรียนะครับผมโดยทำสงครามกับราชวงศ์ที่ชื่ออุมัยยะ จำได้แล้วใช่ปะคุ้นๆแล้วใช่ปะครับผม ซึ่งในการรบครั้งนี้ฮะก็ได้มีการรบทางทะเลเกิดขึ้นนะก็เริ่มมีการใช้ไฟนะเขาว่า Greek Fire หรือว่าไฟกรีกนะครับผมในช่วงนั้นในการทำสงครามเนาะ ทำให้ไบเซนไทน์ฮะ <clears throat> นะครับผม กลับเข้าสู่สภาวะปกติแต่การที่ ราชวงศ์อุมัยยะของอาหรับเปอร์เซียมาตีนะฮะแล้วมันแพ้ไปเนี่ยมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ราชวงศ์อุมัยยะโดน ปฏิวัติหรือว่าโดนโค่นล้มราชวงศ์ไปนะฮะก็เลยกลายเป็นราชวงศ์ใหม่ที่ชื่อราชวงศ์อับบาซิดพอจำได้แล้วใช่ปะฮะว่าราชวงศ์อุมัยยะเนี่ยมันล่มประมาณปี 750 นะอุมัยยะก็คือเป็นพวกอาหรับเก่านะฮะอับบาซิดก็คือเป็นพวกเปอร์เซียโบราณนะฮะแล้วก็คอยที่จะยึดอำนาจคืนนะฮะเพราะว่า เกิดความไม่พอใจต่อกลุ่มอาหรับนะที่มายึดเปอร์เซียในช่วงประมาณปี 600 กว่านะครับผมก็ถึงได้เวลาเอาคืนนะฮะแต่สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราชวงศ์อุมัยยะมันล่มสลายเพราะว่าการไป ตีคอนสแตนติโนเปิลแต่แพ้นะฮะไม่สามารถเอาชัยชนะกลับมาได้นะฮะก็เลยถูกโค่นล้มราชวงศ์ไปประมาณนี้นะครับผม โดยประมาณนะครับผม แต่ในขณะเดียวกันไบเซนไทน์ก็ค่อนข้าง เสียกำลังพลในการทำสงครามค่อนข้างมากในระยะเวลานั้นนะก็เลยเกิดการฟื้นฟูจักรวรรดิขึ้นมาใหม่ในราชวงศ์ถัดไปนะครับผมในช่วงเวลาเดียวกันเนาะมันก็จะเป็นช่วงเวลา period แห่งความสงบเงียบของ เหตุการณ์ทางการเมืองก็คือตั้งแต่ประมาณปี 750 จนถึงประมาณปี 1000 นะฮะเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่เกิดสงครามที่ชื่อครูเสดแต่มันจะมาวุ่นวายอีกทีพอเกิดครูเสดขึ้นนะอันนี้คือความเชื่อมโยงที่ทำให้เห็น นะครับผมเป็นราชวงศ์ใหม่ที่ชื่อราชวงศ์มาซิโดเนียนะฮะมาซิโดเนียนี่เป็นชื่อคุณใช่ปะฮะ เป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งนะฮะของกรีกนะครับผมหรือว่าเป็น เขาเรียกไงฮะบ้านเกิดของอเล็กซานเดอร์ พอจำได้แล้วใช่ปะฮะ ก็เป็นชื่อราชวงศ์หนึ่งของไบเซนไทน์นะฮะ มาซิโดเนียนะครับผมราชวงศ์มาซิโดเนียก็คือเป็นถือว่าเป็น Golden Age นะหรือว่าเป็นยุคทองฮะของไบเซนไทน์ครับเนื่องจาก เป็นช่วงเวลาที่มันค่อนข้างมีความสงบนะฮะไม่ค่อยเกิดสงครามเป็นยุคที่มีการรื้อฟื้นองค์ความรู้วิทยาการมีการ reform อะไรต่างๆมากมายนะครับผมจนทำให้เกิดความรุ่งเรืองทางด้านศิลปะวิทยาการองค์ความรู้ต่างๆนะครับผม โดยมีจักรพรรดิที่สำคัญสำคัญนะฮะสองคน คนแรกก็คือเบซิลที่1นะฮะจักรพรรดิเบซิลคนที่1นะครับผม แห่งราชวงศ์ มาซิโดเนียนะครับผมถูกขนานนามว่าเป็นจักรพรรดิจัสติเนียนคนที่2เนื่องจากมีการประมวลกฎหมายอะไรต่างๆนะครับผมให้มันมีความละเอียด มากยิ่งขึ้นนะก็เลยเป็นที่มาของ the second Justinian นะครับผม เป็นคนที่ขยายอาณาเขตไปกว้างไกลนะฮะแล้วก็เป็นผู้รื้อฟื้นวิทยาการโดยเฉพาะในเรื่องของ กฎหมายนะฮะในเรื่องของนิติศาสตร์อะไรต่างๆนะครับผมก็คือคนนี้นะครับผมThe second Justinian ฮะเกิดเป็น Basil Law กฎหมายของพระเจ้าเบซิลนะครับผมก็คืออีกชื่อนึงก็คือ เนี่ยนะฮะไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับผมประมาณนี้นะฮะเป็น the Basil Law นะฮะความหมายก็คือ return to the point นะฮะกลับไปสู่ความรุ่งเรืองในสมัยของ Justinian นะฮะ Justinian ก็คือประมาณปี 500 นะครับผม นะฮะหลายๆคนอาจจะเอ๊ะงงว่าใครคือ Justinian นะฮะผม ซึ่งไม่แน่ใจว่าตอนต้นเทอมอาจารย์ได้พูดถึงหรือเปล่านะก็คือจักรพรรดิคนนี้ฮะ The Justinian ที่1นะฮะเป็นจักรพรรดิของ จักรวรรดิไบเซนไทน์นะครับผมที่อยู่ในช่วงของ period ประมาณปีคศ500นะครับผมซึ่งค่อนข้างมีชื่อเสียงในเรื่องของ การเกิดกฎหมายที่เขาเรียกว่ากฎหมายพระเจ้าจัสติเนียนนะครับผมประชุมกฎหมายยูสตานิอุสนะครับผมนะฮะ เพราะฉะนั้นชื่อของเขาฮะจัสติเนียนก็เลยเป็นที่มาของรากศัพท์ของเขาว่า justice นะฮะที่แปลว่าความยุติธรรม นั่นเองนะครับผม เนี่ยนะฮะประมวลกฎหมายจัสติเนียนหรือภาษาอังกฤษก็คือ Justinian Code นะครับผมก็เป็นประมวลกฎหมายที่เกิดขึ้นประมาณช่วงปี 500 กว่านะครับผมซึ่งจะเป็นกฎหมายที่รวบรวมกฎหมายโรมันฮะมา พัฒนาแล้วก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตัดข้อความตัดเนื้อหาที่เกี่ยวข้องด้านพิธีกรรมและความเชื่อออกไปก็คือในเรื่องของศาสนานั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นรากฐานทางกฎหมายที่สำคัญของยุโรปและก็ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมก็คือประมวลกฎหมายจัสติเนียนนะครับผม นะฮะมันก็จะประกอบไปด้วย4อย่างด้วยกันนะฮะ4องค์ประกอบใน Justinian Code อันแรกก็คือ Codex นะครับผมก็คือประมวลกฎหมายโรมันนะฮะมีทั้ง12หมวดนะครับผมมีการยกร่างเอากฎหมายเก่าๆมาสะสางนะครับผมDigest ก็คือเนื้อหานะครับผมสิ่งสำคัญที่สุดของประมวลกฎหมายนี้ฮะจะเป็นคำวินิจฉัยของศาลต่างๆมากมายนะครับผม อันต่อไปก็คือ Novel ฮะเป็นส่วนแก้ไข ส่วนที่เป็นของ Codex เมื่อกี้ให้สมบูรณ์แบบขึ้นสุดท้ายก็คือ Institute ฮะเป็นตำราการเรียนกฎหมายฮะก็จะมีแบ่งออกเป็น3ภาคนะฮะก็คือ Persona ก็คือกฎหมายระหว่าง บุคคลความสัมพันธ์ของบุคคลในสังคมนะฮะผมจะเป็นกฎหมายครอบครัวกฎหมายอะไรต่างๆนะครับผมอันที่2 res ก็คือกฎหมายว่าด้วยเรื่องทรัพย์สินนะฮะหรือว่าคดีแพ่งนั่นเองอันที่3ก็ actio กฎหมายว่าด้วยเรื่องของการพิจารณาคดีเนี่ยฮะอันนี้ก็คือ the Justinian Code ที่เกิดขึ้นในสมัยของพระเจ้าจัสติเนียนนะในสมัยของโรมัน ตะวันออกนะในช่วงประมาณปี500เนาะโอเคประมาณนี้นะฮะ ก็สอดคล้องกับเบซิล Law นะฮะที่พยายามที่จะเลียนแบบความรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ของสมัยจัสติเนียนโดยประมาณนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นภาพนะฮะเหรียญทองนะครับผม ของไบเซนไทน์นะฮะ ที่สลักรูปตัวเองแล้วก็ราชินีนะครับผมสัญลักษณ์ด้านบนเป็นไม้กางเขนด้วยนะครับผม นะฮะ นะฮะ เป็นกษัตริย์ผู้เผยแพร่ศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นะฮะไปยังยุโรปตะวันออกจะสังเกตว่าในยุโรปตะวันออกฮะเขาก็จะมีนิกายของเขานะฮะที่จะแตกต่างจาก โรมันคาทอลิกโปรเตสแตนต์ในปัจจุบันเนาะเพราะว่ามันก็จะเป็นนิกายที่ชื่อกรีกออร์โธดอกซ์ฮะโดยเฉพาะประเทศแถบยุโรปตะวันออกและก็รัสเซียส่วนใหญ่จะนับถือนิกายออร์โธดอกซ์กันนะครับผม คนที่2ฮะก็คือลูกชายของเบซิลที่1ก็คือเบซิลที่2นะครับผม คนนี้ก็คือได้รับสมญานามก็คือ เบซิลผู้ได้รับสืบทอดจากบิดานะฮะหรือว่าเบซิล the Young นั่นเองนะครับผม ในประมาณนี้ นะฮะก็ค่อนข้าง มีอำนาจยิ่งใหญ่นะครับผม เป็นภาพแสดงให้เห็นถึงว่าเฮ้ยอำนาจตัวเองยิ่งใหญ่สุดแล้วก็มีคนหมอบคานกราบมีเทวดามีนางฟ้าคอยที่จะ ประทานพรนะฮะแล้วก็มี พระเจ้านะฮะ กอดนะครับผมเป็นคนสวมมงให้อะไรประมาณนี้นะครับผม นะฮะ เป็นยุคที่ค่อนข้างที่จะรุ่งเรืองในด้านศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นะครับผม โดยประมาณนั้นนะฮะ ก็เลยเป็นช่วงที่ค่อนข้างชิลๆเอื่อยๆเรื่อยๆไม่ค่อยมีสงครามอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่ฮะก็เลยทำให้จักรวรรดิในช่วงนั้นอ่อนแอลงนะครับผม โดยประมาณนั้นแล้วก็เกิดคอนฟ lict เกิดความขัดแย้งของชนชั้นสูงนะครับผม ก็คือพวกขุนนาง อะไรประมาณนี้และช่วงหลังๆก็อนุญาตให้ชาวเติร์กเข้ามาตั้งรกรากและค้าขาย ในพื้นที่อาณาจักรได้นะครับผม ซึ่งชาวเติร์กเนี่ยเข้ามาหลายที่ฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเปอร์เซียอิสลามไม่ว่าจะเป็นในทั้งของไบเซนไทน์ฮะส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นพวก อะไรฮะทหารรับจ้างนะในดินแดนที่ค่อนข้างว่างเว้นจากการทำสงครามและช่วงหลังเติร์กก็กลายเป็นผู้ รวบอำนาจนะแล้วก็กลายเป็นผู้ที่กลืนแล้วก็ยึดอาณาเขตอื่นๆได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะ นะฮะจนประมาณปี 1000 ฮะอิทธิพลของชาวเติร์กก็ เริ่มเข้ามาประชิดไบเซนไทน์นะฮะหลังจากที่เขาสามารถยึด เปอร์เซียได้นะก็คือเซลจุกใช่ปะมามีอิทธิพลเกือบถึงไบเซนไทน์นะฮะ บริเวณของสีส้มนี้นะครับผม นะก็เลยเข้าสู่ยุคเสื่อมของจักรวรรดิไบเซนไทน์ในระยะเวลาต่อมานะครับ